สวัสดีครับ ร้านแสงเจริญนะครับ วันนี้จะมารีวิวน้ำมันเครื่องนะครับ วันนี้จะมารีวิวน้ำมันเครื่อง Honda นะครับ Honda Protect Go นะครับ ตัวนี้ครับ Honda Protect Go นะครับไซส์ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ เป็นน้ำมันรถ สี่ จังหวะนะครับ เครื่องยนต์หัวฉีดและคาร์บูเรเตอร์นะครับผม อันนี้ฮะ ตัวนี้จะช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ของท่านนะฮะ เพราะตัวนี้ทนต่ออุณหภูมิสูงนะฮะ ลดคราบเขม่าไอเสียนะครับ ตัวนี้นะฮะ ช่วงนี้นะครับ ใครซื้อฮะ ลูกค้าท่านใดสั่งนะครับ รับแหวนน้ำมันไปเลยครับ มูลค่า สามสิบห้า บาทฟรีไปเลยครับ ตัวนี้ฮะ แหวนน้ำมันฮะ มีเป็นมิเนียมนะครับ มูลค่า สามสิบห้า บาทครับ ฟรีไปเลยครับ หนึ่งตัวครับ อันนี้ขนาด ศูนย์จุดแปด นะครับ ศูนย์จุดแปด ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตัวนี้ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ถ้าเป็นขนาดไซส์ หนึ่ง ลิตรนะครับ ขนาดนี้ฮะ ไซส์ หนึ่ง ลิตรครับ อันนี้ขนาดไซส์ หนึ่ง ลิตรนะครับ แถมแหวนเหมือนกันนะ แหวนน้ำมันครับ แถมไปเลยฮะ หนึ่งตัวเหมือนกันฮะ แถมไปเลยครับ หนึ่งตัวครับ มูลค่า สามสิบห้า บาทครับ ไซส์ หนึ่ง ลิตรจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สั่งมาได้เลยนะครับ ครับ ติดต่อได้ครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สี่ สอง สาม ห้า สี่ ครับผม ครับ ร้านแสงเจริญนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ